สวัสดีเช้าวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ออนทัวร์กรุงเทพและปริมณฑลกันยาวๆช่วงนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมาแสดงอยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการกับบรรยากาศของแฟนๆ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงแฟนเข้ามาเบิ่งหน้าเวทีกันแน่นสนามและผู้ชมในกลุ่มปิดกว่า 3,000 คน กับบรรยากาศฉากแสงสีเสียง ระบบไฟใหม่สวยงามอลังการบ่พลาดกับบรรยากาศของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยศิลปินหลักๆ วัดศิวดล ก้อยชารินี เขมกมลชัย เอ พลอยมณี ทีมงานรถแห่วรัญชัยสอนศิลป์ อนิสาเสียงใส ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่ม ใช้เวลาแสดงประมาณ 4 ชั่วโมง แต่บรรยากาศของผู้ชมในกลุ่มปิดมีปัญหากันนิดนึงสำหรับเมื่อคืนนี้ สัญญาณการถ่ายทอดบ่ค่อยสิดีปานใด เนื่องจากว่าช่วงที่ไปออนทัวร์ 2-3 มื้อที่ผ่านมา มีฝนตกเฮ็ดให้ระบบการถ่ายทอดสดผ่านกลุ่มปิดขลุกขลักจักหน่อยก็บ่ว่ากัน มันก็มีปัญหาแหน่บ่ 100% สำหรับบรรยากาศเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
โอ้ยได้ใช่คันเลี้ยวมาแล้วเป็นทิวแถวภาคคันเลี้ยวมาแล้วละเป็นทิวแถวภาคสารคามบ้านบ้านสิพาอายเที่ยวชมสมใจแล้วสิพาพี่ขึ้นตามมาชมแดนเมืองงามตะการศิลาเมืองฟ้า กองในงามสมเสือทาละกองในงามสมเสือละเบือน้ำเยียงยอดพระปานฝ่าเมืองแม่เข้าเป็นแคว้นแดนพุทธมณฑลมนต์เสน่ห์อีสานเพิ่นมีมาปักกี สายน้ำที่ไหลลอยผ่านสารคามออกมาฟ้อนลำเพลิน ยามเดินละสวยงามแสนว่ายามเดินละสวยงามแสนว่าแล้วมีลีลาดังนกผูบินนกขมิ้นละโผบินบกไปวิ่งติดน้ำแร่ไม่มากมี หันมาพี่ธานีสมซื่อหันมาพี่ธานีสมซื่อระเบือน้ำเพิ่นเอิญเมืองป่ายอดยอดอ่อนสลัมเมืองตักศิลามาสารคามให้แวมาเด้ออายให้แวมาแน่เด้ออ
กับสไตล์สาวสารคามลำเพลิน ถิ่นกำเนิดสาวน้อยเพชรแพงในการแสดงซี่พี่น้องให้ฉายานั่นคือ สาวน้อยพญาลำเพลินพญาลำเพลิน
น้องเอกอภิวัฒน์ค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้ในอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องอีกคนหนึ่งค่ะนะครับ
โอ้ยขอบคุณนะจ๊ะเด้อแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
แค่ดาราได้สมสภาราคาแพงแพง
รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จสวัสดีครับ
น้องชมพู่เต้ยเสด็จสวัสดีค่ะ
ขอเสียงพี่น้อง FC รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จดังๆนะครับผม
ลมแล้วแต่เสียงไอซีโซฝากลม
เสียงเสียงเสียง
ผู้ใดอยากได้ผัวเสียงเสียงเสียง
ละหน่อยโสดอยู่เด้อ
ฮะ
ละหน่อยโสดอยู่เด้อ
เอาผัวคือกัน
ครับไปแบบฮักไอเด้อซานาฮักไอเด้อกับพระเอกบิดวิทยาครับ ครับเอิ้นเข็มให้หยัง ขึ้นมา
ทุกชีวิตทุกดวงใจ เราสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ขอลืมพระคุณ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้เราในค่ำคืนนี้ครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ เราจะหวนขึ้นมาเจอกันอีกครั้ง ส่งท้ายด้วยพี่น้องอีกจาก10 นาที ให้พี่น้องมวลซื่นครับเปลี่ยนบรรยากาศ
ถือว่าเป็นการออนทัวร์มื้อสุดท้ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิแสดงเต็มวงต่อไปก็คือ มาติดตามกันต่อไปว่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิมีโปรแกรมไปแสดงหม่องใดต่อ แต่ที่แน่ๆจากตารางงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดือนพฤษภาถึงแม้เป็นฤดูกาลเฮ็ดนา ฝนตกกันแล้วก็มีงานอยู่เต็มเดือน ก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปภายมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ